ถึงแม้จะมีหมู่แทนที่อยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็มีหมู่ CH3 ใช่ไหมแล้วก็ C อันนี้ก็ดึงไปอันนี้ก็ดึงไป อันนี้ก็ดึงมา แต่ตัวนี้เป็นแค่ไฮโดรเจนไงไฮโดรเจนให้มาตรงนี้มันก็ไม่เข้มแข็งไฮโดรเจนนี่พร้อมหลุดง่ายง่ายที่สุด นะคะพอหลุดง่ายง่ายที่สุดปุ๊บโดนความร้อนนิดหน่อยมันก็ไปก่อนถ้าเราเทียบกับคีโตนก็เลยทำให้คีโตนเนี่ยมีจุดเดือดที่สูงกว่าแอลดีไฮด์ นะคะส่วนแอลเคนเนี่ยไม่ต้องพูดเลย
นี่ของที่ได้สั่ง นี่สั่งเป็นช่อดอกไม้ครีม
นะคะคาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นยังไงคะ
ไอ้นี้หรือว่าไอ้
break down ได้ง่ายมากโดนความร้อนนิดหน่อยก็ไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
เออเนี่ย
นะคะ
ไอ้นี้ใช่ไหม
ไม่ จอมอ่ะ
เนาะ นะคะเมื่อเราเอา
มันครีม
<coughs> สาร
มันต้อง
มันเป็นยังไง
นะคะ
ดูแดงดีๆบางทีมัน
ครีม
สาร
เป็นแดงติดบานเย็นนะ
ครีมลิป
แอลกอฮอล์นะ hydroxy group
ไม่รู้
คีโตน carbonyl group แล้วก็คาร์บอกซาลดีไฮด์คือแอลดีไฮด์เปรียบเทียบกับแอลเคนข้างบน
นี่อยู่นี่
แล้วมันจะเอาแบบไหน
เป็นไงคะ
แต่แบบนี้ก็ดี
จุดเดือดแอลเคนต่ำที่สุด รองลงมา
รู้จะเอาแบบเมื่อกี้
เป็นอะไรแอลดีไฮด์
แบบไหน สี
แบบ
แล้วก็
ม่วงเหรอ
อืม
ขอโทษพูดผิดต้องบอกว่าสูงขึ้น
รู้จะเอาแบบลิป
ไม่รู้
มาเนาะ
อันนี้มันดู matte ดีอะแต่สีม่วงมันดูเป็นออกก๊อตอะ
สูงขึ้นมาเป็นแอลดีไฮด์แล้วก็สูงขึ้นมาอีกเป็นคีโตนนะคะ
ในสีม่วง
อืมสมมติ
แล้วก็สูงสุดก็คือ
แล้วมันก็
อันนี้ไม่ใช่
มันยี่ห้อเดียวกันปะ
แอลกอฮอล์
ยี่ห้อเดียวกัน
เนาะ
มันมีหนึ่งสองสามมันมีสามรุ่น
นะคะเพราะว่าตรงนี้สูงสุดเพราะว่ามันมีพันธะ
แต่ถ้าเป็นทรงเนี้ยมันจะ matte
ไฮโดรเจนได้ นะคะตัวนี้
อืม
ไม่มีไฮโดรเจน
matte ก็ดูดิ อันนี้เป็นทรง matte อันนี้มันจะดูออกเป็นครีมครีมแบบ
แต่มันเสถียรเพราะว่าเขาดึงเขาเกาะกันแน่นแฟ้นนะคะ ออกซิเจนดึงจากคาร์บอนขึ้นไปคาร์บอนก็ไปดึงจากหมู่แทนที่เข้ามาทั้งซ้ายทั้งขวา
เนี่ยอันนี้มันเป็นออกเหมือนก๊อตอะ อืม
นะคะก็ความ เขาเรียกว่าความห่างเขายึดเหนี่ยวได้แน่นนะคะ ส่วนถ้าเป็นแอลดีไฮด์เนี่ยก็คือแขนข้างหนึ่งของเขาเป็นไฮโดรเจนไงอีกข้างหนึ่งเป็น
อันนี้สวยนะ นี่ชอบมาก
หมู่แทนที่ไฮโดรเจนเนี่ยโอกาสที่จะหลุดได้ง่ายกว่าหมู่แทนที่นะคะก็จุดเดือดก็เลย
สีนี้สวยนี่ แดงจริงเนี่ย
ต่ำกว่าคีโตนนะคะแล้วก็แอลเคนก็ต่ำมากๆเลยนะคะ
อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ดูปริมาณเยอะดี สีเนี้ยสวย ใช่สีเดียวกับมันไหม
โอเคเนาะ
ที่เดียว
นี่ก็เป็นสรุปนะคะ แอลดีไฮด์คีโตนมีจุดเดือดสูงกว่าแอลเคน
ยี่ห้อไหนเอาหรือว่าไอ้นี่
เพราะแอลดีไฮด์คีโตนเป็นโมเลกุลที่มีขั้วใช่ไหมมีขั้วเพราะว่าแสดงความ partial บวก partial ลบมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงกว่าแอลเคนที่เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะคะ
แต่นี่ถูกกว่า
แต่เนื่องจากแอลดีไฮด์และคีโตนเนี่ยไม่มีพันธะ
อืม แต่นี่ชอบแบบนี้ไง
ไฮโดรเจนยึดระหว่างโมเลกุลด้วยกันเองนะคะจึงทำให้จุด
แต่ มันแล้วแต่ อันนี้เป็นแต่เนี้ยดู matte จริงอะ
เดือดเนี่ยต่ำกว่า แอลกอฮอล์นะคะก็คือมันจับได้แต่มันน้อยมากโอกาสเกิดได้น้อยมากนะคะ นี้ปฏิกิริยานะคะก็
อืม ถ้ามีตังค์น่าจะซื้อแล้ว
เรามีปฏิกิริยาของแอลดีไฮด์แล้วก็คีโตนเนาะ จะบอกว่าปฏิกิริยาทั้งหมดเลยนะคะ ของแอลดีไฮด์คีโตนเนี่ยมันจะ sensitive
ก็ไม่รู้ว่าพี่เขาชอบแดงขนาดไหน
ก็คือตอบสนองเฉพาะ แอลดีไฮด์เท่านั้น
พี่คิดว่าคงจะไม่ใช่แดงสดขนาดนั้นอะเข้าใจปะ
เพราะอะไรเพราะว่าแอลดีไฮด์มี COO แล้ว H ใช่ไหมคะ
มันต้องเป็นแดงเชอร์รี่อะแบบ
พอเติมสารเข้าไปปุ๊บ ไฮโดรเจนพร้อมหลุด พร้อมจะไปทำปฏิกิริยา แต่ในขณะที่
ของนี้ไม่ได้สีแดงนะ จะทาให้ดูมันจะเป็นแดงแบบ
คีโตนเนี่ยเขาไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับอะไรเลย
เท่ากับหน้าผอเลย
นะ อันนี้คือไว้
ไม่ใช่นี่
เขาทำความเข้าใจนะคะ ทีนี้ปฏิกิริยาอันแรกเลย ก็คือ Tollens reagent นะ
แดงไหม
แดง
ใช้ทดสอบความแตกต่างของแอลดีไฮด์กับคีโตนแอลดีไฮด์
นี่คิดว่าพี่คงจะแดงแบบ
ที่นี่เขาชอบ
นะคะ ก็คือ มอกซาดีไฮด์เนี่ยทำปฏิกิริยากับ
ก็น่าจะสีเหมือนของไอ้นี้
silver นะคะ เขาก็จะได้เป็นตะกอนสีเงินนะคะ
นอกเธอถ้าพี่เขาชอบก็คงจะเป็นแดงแบบพวกแบบนี้แหละเนาะ
นี่ก็เป็นแอลดีไฮด์เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดของอังสีก็จะได้ทำแลบในภาพถัดไปนะคะ นะ เดี๋ยวเราไปดูว่าสีเงินเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ แอลดีไฮด์ก็สามารถตอบสนองกับเบเนดิก เบเนดิกคืออะไรทดสอบอะไร
หมัด
ทดสอบ น้ำตาลใช่ไหม พวกน้ำตาลนะคะ ถ้าเราใส่สาหร่ายเบเนดิกที่เป็นสีฟ้าเข้าไป
อันนี้ดีอันนี้ยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
เจอแอลดีไฮด์ก็จะกลายเป็นตะกอนสีแดงอิฐนะคะ
มี เบบี้ไบท์กับอันนี้แต่ถ้าติดจริงๆก็อันเนี้ย
ปฏิกิริยานี้ ก็
สงกรานต์ก็เอาไม่ออก
ไม่ต้องจำก็ได้ แต่ว่าให้รู้ผลว่าถ้าปฏิกิริยาตัวนี้
ลองดูอาลิปจิ๋วอะ
อาจารย์ให้สูตรโครงสร้างมาแบบนี้ตัวไหนจะเกิดตะกอน
จะอยู่ไหนวะ
บ้างนะคะ แล้วตะกอนจะเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ้าวทำไมเป็นลายมือ
นะ แล้วก็ Fehling reagent นะคะ ก็เป็นสาหร่าย copper sulfate เหมือนกันนะคะ ก็คล้ายๆกันนะ
ลิป
ก็ทำปฏิกิริยาเฉพาะแอลดีไฮด์เท่านั้นนะคะ
ลิปจิ๋วเนี่ย
ทำปฏิกิริยากับ Fehling solution ก็จะได้ตะกอนสีแดงอิฐเช่นกันนะคะ
ไม่ชอบ ใน ลิปเลิฟไม่รู้ว่าไหนวะ ต่างกันยังไง
แล้วก็ปฏิกิริยาที่ 4 นะคะ ใครยังจำได้บ้างว่า แอลกอฮอล์เนี่ยสามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้
นี่ไง
จำได้ไหม
เนี่ย40
ที่อาจารย์ถามออกซิเดชันออกซิเดชันแล้วได้อะไรอ่ะ ออกให้ใช่ไหม ดีรับใช่ไหมคะ
เยอะมาก
อันนี้เยอะ เนื้อ
สี
ถ้าเป็น primary alcohol oxidation
แต่อันนี้มัน matte จริงมัดมัน matte จริงอะมันเป็นลิปแบบ
แล้วจะได้อะไรคะ
matte จริงๆอะที่แบบ
จำได้ไหมคะ
โคตรดีอะแล้ว
เดี๋ยววันนี้มีใน lab ด้วยนะของอังสีอ่ะ
05
45
ได้เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไรอีก
จำได้ไหม ได้เป็นแอลดีไฮด์ได้เป็นคี
15วัน ขอโทษได้ไหมล่ะ
อันนี้มันเป็นลิป
โตนได้เป็นคาร์บอกซิลิก หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่ขอโทษ
ก็ไม่รู้แหละนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในแลบนะคะแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่านะคะ
กลิ่นเหมือนลูกอมอะ เนี่ย
มันเกิดออกซิเดชันได้
เฮ้ย
สารพวกแอลดีไฮด์
หอมกันเหรอ
พวกคีโตน พวก carboxylic acid ก็สามารถเกิดปฏิกิริยา reduction กลับมาได้
เฮ้ยหอมกันเหรอ เฮ้ยเนยหอมไอ้มันหอมทำไมอ่ะ
เนาะ นะคะ
ไม่โอเคนะ
อย่างแอลดีไฮด์
อย่าอิจฉาสิ
ให้ดู
นะคะ คาร์บอกซาลดีไฮด์เนี่ย
ไม่เอาเหม็น
ก็ทำปฏิกิริยา reduction แล้วกลับมาเป็นอะไร
05
ปฐมภูมิใช่ไหมเป็น primary แอลกอฮอล์นะคะแอลดีไฮด์เนี่ยจะกลับมาเป็น
อ๋อมันนี่น่าจะแดงจริง
primary แอลกอฮอล์แต่ถ้าคีโตน
หมัดที่ยังงงอยู่
เนี่ยจะกลับมาเป็น
เอาที่หมัดชอบถ้าแค่แบบ
secondary แอลกอฮอล์นะคะ
เออหมัดชอบไหนก็ซื้อนั้นให้พี่เขาแค่นั้น
ตอนนี้เราจะถามปฏิกิริยากลับไปกลับมาด้วยนะคะ
เออ
เนาะ นี่ประโยชน์นะคะ
เขาดีใจอยู่แล้วแหละอันไหนซื้อ
แอลดีไฮด์คีโตนเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรนะคะ
โอเค
อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็พบในธรรมชาติเนาะแพทย์แผนไทยจะเจอเยอะ
ทำไมเขาไม่ใช้อ่ะ
ของนี่สั่งมาเป็นชินจังขอดูชินจังหน่อย
นะคะ สารอะไรที่เราไปสกัดจากธรรมชาติเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแอลดีไฮด์โดยเฉพาะพวกน้ำมันหอมระเหย
ตอนแรกจะซื้อเป็นในนั้นให้พี่เขาอะ
นะคะ น้ำมันหอมระเหยทำอะไรคะเอามาปรุงแต่งใช่ไหม
เป็นใน
โดน
กลิ่น
ตัวการ์ตูนในนั่นอะที่มันเป็นพระ
นะคะ ช่วยลดเล็กน้อยนะคะถ้าเป็นอบเชยก็จะมีซินนามาดีไฮด์นะ
เอาไหมล่ะส่งมา
แอลมอนด์ก็จะเป็นเบนซาดีไฮด์นะคะวานิลาก็จะเป็นวานิลีนนะคะพวกแต่งกลิ่นได้ด้วยนะคะ
ส่งมา
เนาะพวกนี้เนี่ย พอหนูเห็นปุ๊บ
เออไม่ดีเหรอ
หนูก็เห็นโครงสร้างหนูก็ต้องบอกได้เนาะว่าเป็นกลุ่มไหนเป็นแอลดีไฮด์นะคะ
ที่มันเป็นตัวการ์ตูนไหว้พระ นี่ นี่ซื้อทุกตัวให้พี่เขาเลย เนี่ยซื้อทุกลายอะ
เขาชอบจริงจังเหรอ
ฮะ
เขาชอบจริงจังเหรอ
แอลดีไฮด์ส่วนใหญ่เขาใช้เป็น
ใช่ก็เลยซื้อทุก ตัวนี้ เนี่ยหมัดคิดว่าเอาดีไหมเอาให้พี่เขาดีไหม
ที่เขาใช้ในวงการก็คือฟอร์มาลีนนะคะฟอร์มาลีนฟอร์มาลดีไฮด์เข้มข้น
ที่กดกลุ่มสุ่มที่อันนั้นอ่ะ ที่เวนสเกตอ่ะ 101 ไอเนี่ย
40% นะคะตัวนี้ใช้ดอง
คืออะไรอะ
เนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนาะ
ไอนี่นะ
เหรอ
นะคะ
เออว่ะ
แล้วก็เอามาใช้ทำอะไร
ซื้ออะไร
อะคิดว่าสีไหนดี
ใช้ในอุตสาหกรรมโพลิเมอร์ก็ได้นะคะเป็นสารตั้งต้น
ถ้าเอา สีเหลือง
เพราะ